นี่
อ่ะสาม
สาม
สามสามหันไปทางไหนสามไปทางไหนดูตัวอย่างเลยตัวอย่างเห็นตัวอย่างไหมตัวอย่าง
เป็นกำลังใจให้กับตุ๊กตาแมสคอตมือใหม่กันหน่อย
ดูตัวอย่างสิตัวอย่างสามหันไปทางไหนอยากโค้งๆไปทางไหน
ไปที่วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา
สามโอเคสามแล้วอะไรครับ
อาชีวะหนึ่งเก้าหนึ่ง
สาม
สามแล้วอะไรเอาสามวันกันเอาไว้ด้วยกัน หันไปทางเดียวกันลูก
เอาได้สามคนเดียว
สามจับคู่สิให้มันอยู่ด้วยกัน
ไม่แต่ ไม่ได้เอาไปสอง
สองก็อยู่ด้วยกันไง
ไม่ได้
อ่าอ่าอ่าสามแล้วอะไร
หนึ่งฮีโร่
สู
หนึ่งสองสาม
อ่าแล้วอะไรต่อ
แล้วก็สี่
อ่าสี่อ่ะสี่อยู่ไหนสี่
ถามกันหน่อยครับพี่ดูแลขนาด
อ่าสี่
สี่หันหัว
หันหัวไปทางไหนดูตัวอย่างดิ
หันหัวมาทางนี้
ดูตัวอย่างสิหันแหลมแหลมอยู่ตรงไหน
ตำแหน่ง
แหลมแหลมอยู่ตรงไหนแล้วก็เส้นตรงอยู่ตรงไหนกับ กับหน้ากับหลัง
นี่ เอ้า
พลิกกลับพลิกกลับ ใช่ <laughs> สี่แล้วอะไร
เชนหมาย
สี่แล้วอะไร
เชนหมาย
เฮ้ยห้าห้ามีนะลูกแล้ว question mark
เน เน
ศูนย์ก่อน
ซู ฮีโร่หวันเอาเนฮีโร่หนึ่งสองสาม อะไร
ศูนย์
ศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ห้าอยู่ไหน
อ่ะ
นั่นเลขอะไร
สอง
อ่าไปหาเลขห้ามา
ห้า
อ่าห้า ห้าห้าวางยังไงดูตัวอย่างดิห้าวางยังไง
วาง
ห้าหันหัวไปทางไหน
นี่
ห้าดูห้าที่ห้าหันหัวไปทางไหนห้า นิวดูตัวอย่างนะ ห้าเส้นตรงอยู่ตรงไหนโค้งๆอยู่ตรงไหน
ห้ามาห้าอัน
นี่ไงห้ามาดูที่ห้าวางยังไงลองมาวางตะวางห้าตามเขาที่ ผิดกับหัวกับหางกับหัวกับหน้ากับหลังพลิกกลับพลิกกลับพลิกกลับ พลิกกลับเอาเอาเส้นตรงไว้ข้างบน ไหนดูที่ถูกยัง ผิด <laughs> พลิกกลับหัวกับหาง เอ๊ ใช่ไหมอ่ะหยิบมาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมหยิบมาเลยหยิบมาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ห้า อ่า หกไหนครับหก
หก แม่แม่นี่อะไรเก้าเหรอ
อันไหนก็ได้หยิบหยิบมาอันนึงเป็นเลขหกเพราะมันเขียนเหมือนกันลูกหยิบมาอันนึงฮะ
อันนี้ก็หก
ครับอ่ะหก หยิบหกมาหก
แม่แม่จำเรียงให้ถูกต้องสิ
อ่ะหกทำยังไงไปดูตัวอย่างดิ
แม่จำเรียงแม่เรียงแม่เรียง
หกหันหัวไปทางไหนอ่ะ หันหัวไปทางไหนถูกไหม หก
นี่
อ่ะมันเก้าหกหันหัวไปทางไหนถูกป่ะดูดิ นั่นมันเก้าหกอ่ะหกทำไงหกทำไงให้มันเป็นหกหกวางแบบไหน
แบบนี้
อ่าไหนลองวางสิใช่หกไหม เก่งมากหกอะไรครับ
แค่ หกเก้าเอาใช่
หกแล้วอะไร
หก
หกแล้วอะไรเจ็ดเร็วหาเจ็ดเจ็ดอยู่ไหน
เจ็ด
เจ็ด
ต้องหันหัวมาทางนี้
เจ็ดเจ็ดหันหัวไปทางไหน
ทางนี้
เก่งจัง
แล้วก็แปด
แปดหายแปดไม่มี แปดมันหายไป
ที่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดไม่มีข้ามไปก่อนแล้วก็เอาเก้ามาใส่แทน
เก้า
แปดแปดไม่มีก็เป็นเก้าเอา
เก้าเอาอันนี้เก้า
เออเก้าเก้าเก้าหันหัวไปทางไหน
ทางนี้
เก้าอันนี้เว้นแปดไว้แปดเดี๋ยวเจอแปดแค่มาใส่เก้า อ่าแล้วก็เป็นบวกลบคูณหารอ่าบวกลบคูณหาร
ไม่ใช่
เอาสี่ไปใส่สี่
เดฮีโร่อาศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
เออ
สิบ
สิบมันไม่มีอะลูกมันมีไม่ถึงสิบมันมีบวกลบคูณหาร question mark อ่ะนี่ก็เอาบวกลบคูณหารอ่ะบวกลบคูณหาร question mark ทำไง
สี่เอาสี่ไปใส่ก่อน
สี่คูณใส่คู่กับสี่สิลูก
ไม่เอา
ไม่เอาเหรออ่าแล้วเอาอะไร
มีแต่สอง
สองก็คู่กับสองไง
ไม่ได้เอาเอาวางไว้เรียงเอาวางไว้
อ่ะอ่ะแยกไว้อ่ะอ่ะอ่ะบวกลบคูณหาร question mark เท่ากับอ่ะ อันไหนคูณอันไหนคูณ
นี่คูณ
คูณอ่ะแล้วอะไรอีก คูณไว้กับคูณอ่ะแล้วอะไรอีกหารไหนหารรู้จักหารไหม หาร หารหารจริงๆมันไม่ได้วางแบบนี้หรอกแต่ที่มัน มันทำที่แบบนี้มาอ่ะแล้วก็ question mark
ไม่ใช่ เจ็ดก็เอาแยก
อ่ะแยกแยก
สี่ก็เอาแยก
อ่ะแยก
เฮ
เท่ากับ h คือเท่ากับลูก
ไม่ใช่เฮ
อ่ะ h อ่ะแล้ว question mark ไหน question mark
เฮเฮยังเหลืออยู่
อ่ะ question mark อยู่ไหน question mark question mark ตั้งยังนิ้วรู้ไหม question mark เขียนยังไงอ่ะหันหัวไปทางไหน ไหนลองวางให้แม่ดูสิเครื่องหมายคำถาม question mark question mark ก็หันหัวมาทางนี้ลูกโค้งๆแบบนี้อ่ะ
เจ็ดเจ็ดมา
โอเคแล้วนับอันนี้ให้แม่หน่อยมีกี่อัน
ไม่ได้อันนี้ยังไม่หมดเลย
อันนี้ก็ต้องมาวางเหมือนกันจับคู่กันเอาจับคู่ดิ สองคู่กับสองวางให้เหมือนด้วยนะสองเขียนยังไงเขียนยังไง วางให้เหมือนสองด้วย กับหัวกับหางพลิกกลับพลิกกลับ
แม่จับแม่จับทำเอง
พลิกกลับอ่ะพลิกกลับดินี่พลิกกลับให้มันเป็นเลขสองดิถูกต้องพลิกกลับไม่ใช่พลิกกลับมากลับหน้ากลับหลังกลับหน้ากลับหลัง พลิกกลับพลิกกลับ ใช้สองยัง พลิกกลับไปพลิกกลับหน้ากลับหลังเอ้ย อ่ะต่อไปสาม สามวางยังไงวางสามวางแบบไหน
สามวางสามไม่มีสองอัน
อ่าสามวางแบบไหนวางสามดิ สาม